โอเค เราไปดูกันที่ Walmart Earning นะ อย่างที่เราบอกนะว่าเมื่อวานเนี่ยเป็น สอง ค่ายที่ผมจะจับตามอง แต่ผมแถมให้อีกบริษัทหนึ่งกัน มี Walmart มี Coinbase นะฮะ Walmart เนี่ยก็ประกาศผลกำไรออกมาก็ไม่แย่นะ not bad เอ่อ โดยที่เราไปดูตัว earn per share เนี่ยก็สูงกว่าคาดการณ์นะ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะ กลายเป็น หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะ ประเมินเอาไว้คาดการณ์ไว้ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ก็ประกาศออกมา หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ก็สวยงาม Revenue นะฮะ รายได้ก็ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ billion นะฮะ ก็ถือว่ามากกว่าคาดการณ์ งั้นตลาด retail ยังไม่น่าห่วงนะ ก็ยังโอเคนะสำหรับ Walmart นะ ก็โอเค ผ่านไป ไปดูต่อนะ เดี๋ยวจะไม่จบ ไปดู Coinbase หน่อย นี่เนี่ย Coinbase อยู่นี่ เอ๊ะ นะ เราจะปิดไอ้นี่ยังไง <laughs> ทำไมมันไม่ปิด ปึ๊บ โอเค Coinbase นะครับ Beat Revenue เหมือนกันนะ จริงๆออกมาตอนแรกก็คิดว่าจะย่ำแย่สุดๆกันไปเลยนะ ปรากฏว่าก็ไม่นะ เรามาดูตัว loss นะฮะ ก็ตัว revenue อ่ะ มันโอเคนะ มากขึ้นเนี่ย หก หกสองเก้า นะฮะ หกสองเก้า million นะฮะ ในขณะที่ loss per share เอางี้ว่า loss per share ไม่ค่อยดีนะครับ loss มากกว่าคาดการณ์ เอ่อ ตอนแรกว่าจะ loss แค่ สองจุดห้าห้า นะครับ ปรากฏว่านี้ก็ loss ไป สองจุด เอ่อ loss น้อยกว่าคาดการณ์นิดหน่อยนะ แต่มันก็ภาพไม่ค่อยดีนะ มันก็ยัง loss อยู่ดีนะครับ revenue ดีกว่าคาดการณ์นิดนึงนะครับ แต่ว่า Coinbase เองบอกได้เลยว่าสภาพไม่ค่อยดีนะ หลังจากประกาศออกมาอย่างเงี้ยปั๊บเนี่ย หุ้นก็ตกนะฮะ ตกนะ Coinbase ก็มีการ drop ลงมาพอสมควร ประมาณนั้นนิดหน่อยแหละ ไม่เยอะมาก เพราะว่ามันไม่ได้หลุดจากคาดการณ์เยอะนะ ที่ผ่านมามันก็ร่วงมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของเอ่อความเสี่ยงที่กลต.สหรัฐจะเข้าตรวจสอบ Coinbase ในไม่ช้านะ ไงก็ต้องจับตามองเรื่องพวกนี้ให้ดีนะ แตกต่างกับฝั่งจีนอย่างชัดเจน Home Depot ครับ เมื่อวานประกาศออกมาก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ Home Depot เนี่ย ก็ Earning per share นะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ สามจุดสาม นะ เทียบกับ สามจุดสองแปด Revenue ก็ drop ไปหน่อยนะ ไม่ต่ำกว่าคาดการณ์นิดนึงนะ สามสิบห้าจุดแปดสาม เป็น สาม จาก สามสิบห้าจุดเก้าเจ็ด ซึ่งไม่ได้ต่างอะไรมาก งั้น Home Depot ก็ยังพอไหวนะ งั้น Retail เนี่ยไม่ได้ดีเวอร์เวอร์ ก็ไม่ได้ลบเวอร์เวอร์นะ พอไปได้นะในสหรัฐ งั้น demand การจับจ่ายใช้สอยซื้อเนี่ยยังพอได้อยู่นะครับ